ความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด เข้ามามีบทบาทสำคัญในสังคมมนุษย์ เกิดเป็นโลกที่ไร้ขอบเขตอย่างเมตาเวิร์สและเติบโตในทุกด้าน ทั้งด้านของเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การติดต่อสื่อสาร รวมถึงด้านของการศึกษาที่พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะด้านการศึกษาที่มีบทบาทในการพัฒนาคุณภาพของมนุษย์ สร้างองค์ความรู้ในรูปแบบใหม่ สู่ความพร้อมในการปรับตัวไปกับเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น การตอบสนองความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ทำให้เราคิดค้นหลักสูตรที่สามารถตอบโจทย์การเรียนรู้ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน โดยวิสัยทัศน์อันก้าวไกล Smart MGT ซึ่งมีหลักสูตรที่เปิดสอนทั้งหมด 9 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ หลักสูตรเศรษฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพัฒนาธุรกิจ หลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานิเทศศาสตร์ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการตลาด หลักสูตรการจัดการบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ หลักสูตรบัญชีบัณฑิต หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมการค้า เราพร้อมที่จะพัฒนาคุณภาพของการศึกษา เพื่อก้าวข้ามความเปลี่ยนแปลงในทุกรูปแบบ ร่วมสัมผัสประสบการณ์ในการเรียนรู้ด้วย 9 หลักสูตร ที่เปิดมาเพื่อคุณ กับคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา